ตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์ควบคุมตัว 2 ผู้ต้องหาตามหมายจับค้ามนุษย์ หลังจากที่ล่อลวงเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีไปค้าประเวณีค่ะ ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคม.พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่นำหมายจับจากศาลอาญาเข้าควบคุมตัวนางสาวอรสาเริ่มพงศ์ผู้ต้องหาในคดีที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ หลังจากที่เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าผู้ต้องหาคนดังกล่าวนั้นอาศัยอยู่ในร้านคาราโอเกะถนนท่าโพอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จึงแสดงตัวเข้าจับกุมก่อนที่ตำรวจชุดปฏิบัติการเดียวกันนี้นำหมายจับจากศาลอาญาเข้าจับกุมนางอรรถพรหนูนาคในร้านคาราโอเกะริมถนนศรีปราดตำบลคลังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช โดยได้แจ้ง 8 ข้อหาที่เป็นความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์แสวงหาประโยชน์จากการค้าประเวณี ทั้งนี้คดีดังกล่าวสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมการค้าบริการหญิงอายุไม่เกิน 18 ปีที่ตกเป็นเหยื่อ หลังจากนั้นก็ได้เข้าสู่กระบวนการสอบสวนก็พบว่ามีกระบวนการมีพฤติการที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ค่ะ จึงได้ขยายผลจนกระทั่งนำไปสู่การออกหมายจับและเข้าทำการจับกุมผู้ต้องหาทั้งสองคนค่ะ